ได้เงินหมื่นมาเอาไปใช้หยังยายเฒ่า
เอาไว้ถ้ากินถ้าทานซื้ออยู่ซื้อกิน รักษาตนเจ้าของยามไปหาหมอหาหมอ
ยายม่อนเด้ไปใช้หยัง
ใส่ไปซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าว ซื้อแนวอยู่แนวกินมากิน
อืม
ซื้อปูซื้อปลามาสู่ยายกองกิน
โอ้ยเอ๋ยพรไปให้ นายกคนแน่เจ้ามันดีก็เรียกก็ดอ เอาเงินมาให้แจกคนทุกข์คนจน ยังเราสิได้บุญหลาย นายกก็ได้ เจ็บเป็นเย็นอุ่นก็เอาเงินนายกนี่ละ บ่เอาไปเฮ็ดหยังดอกไปกินไปทาน ทางวัดเพิ่นมาแผ่ก็ ทานไป